พูดถึงรางวัลนี่นะคะ
ค่ะก็รางวัลนี้เป็นรางวัล ที่ถือว่าหนูติดตามมาโดยตลอดแต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะได้เหมือนกัน
ครับ
ขอบพระคุณสำหรับนะคะด้านอวอร์ดนะคะแล้วก็ทางคณะกรรมการแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสกับแอนแล้วก็พี่บอยค่ะ
ครับผมก็เป็นรางวัลแรกรางวัลที่ได้มาคู่กัน
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นรางวัลคู่ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลครั้งนี้คะ
ดีใจแหละค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ ขอบพระคุณ ที่มองเห็น
ครับ
นะคะมองเห็นศักยภาพแล้วก็มองเห็นแอนกับพี่บอยนะคะ ที่สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้ด้วย
รางวัลของพวกเราก็คือรางวัลดาวรุ่งดาวรุ่งหมายถึงก็กำลังมีกระแสมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมอยู่ในช่วงนี้อันนี้ก็ต้องแบบยกความดีทั้งหมดให้กับแฟนคลับของพวกเราเลยนะครับแฟนคลับทุกๆท่านที่ช่วยสนับสนุนในทุกๆความเคลื่อนไหวของพวกเราทั้งงานเพลงหรือแม้กระทั่งแบบชีวิตส่วนตัวหรืองานแสดงของวงหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็วงอรดีแบนด์นะครับ
ใช่ ค่ะ
ได้รับความนิยมจากไปที่ไหนมีคนดูเยอะนะฮะก็มีเจ้าภาพจ้างมีผู้จัดเขาจ้างนะครับก็ให้พวกเรา ได้มีงานแบบหล่อเลี้ยงแล้วก็ สร้างสรรค์ผลงานตอบแทนให้กับแฟนคลับนะฮะก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากผลงานที่ดีนะครับที่จะคืนให้กับแฟนๆที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ทำให้เราได้รับรางวัลนี้ครับ
อัปเดตช่วงนี้นะคะก็คือตอนนี้ก็คือรับงานแน่นเลย
ค่ะส่วนแอนก็ยังมีคิวงานคอนเสิร์ตอยู่ทุกวันค่ะเดินสายอยู่ก็ตามร้านตามสถานที่ต่างๆก็ยังติดตามได้ที่แฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจค่ะส่วนวงใหญ่ ก็อยู่ในขั้นตอนของการซ้อมอยู่เปิดฤดูกาลวันที่
การซ้อม
24 กันยายนค่ะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
24 กันยายนนี้เป็นปีที่ 8 ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับที่ทุกท่านจะได้เห็นแบบสิ่งใหม่ๆนะฮะแล้วก็ งานโชว์ของแอนอรดีที่เป็นแบบ ชัดเจนขึ้นอะไรประมาณนี้ครับครับผม
บอกหน่อยได้ไหมคะที่ สุดพิเศษเซอร์ไพรส์แฟนคลับอย่างเงี้ย บอกนิดนึงได้ไหมคะ
อืม
จริงๆแล้วปกติเนี่ยปีช่วงปีที่แล้วอ่ะแอน ไม่ได้ประจำที่วงใหญ่เพราะว่าเราเองก็มีวงเล็ก
ครับ
คือเราก็ยึดงานวงเล็กเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะแต่ปีนี้เราบริหารจัดการคิวงานได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเรารู้แล้วว่าปีที่แล้วเป็นยังไงคือเจ้าภาพวงใหญ่เขาก็อยากให้แอนไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยถ้าวันไหน มีวงหมอลำใจเกินร้อยก็คือจะมีโชว์ใหญ่ เป็นหลักเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมี บทเพลงมี
ม
เขาเรียกว่าโชว์ใหญ่อืมใช่
ีสัก ครับ แต่ว่าปีนี้จะมีโชว์ใหญ่ที่เป็นโชว์พิเศษเลย ไม่บอกดีกว่า
<laughs> ฝากให้ติดตาม
<laughs> ไม่บอก เออต้องติดตาม
ฝากให้
ในขนาดแบบช่วงนี้ก็คือการซ้อมเราไม่ให้ถ่ายคลิปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
การซ้อมต้องช่วงซ้อมใหญ่ก็ไม่ให้แฟนคลับไปดูให้ไปดูวันแรกก็คือ24กันยายนนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งค่ะดราม่าเห็นบอกว่ามีคน inbox ไปหาเรา
โอ้อันนี้ โอ้จริงๆคือมีเรื่อยแต่บางวันมันบางวันที่รู้สึกว่ามันเจอหลายอย่างแล้วอ่ะมันพอแล้วเรื่องนี้จริงๆมันควร พอได้แล้วเพราะเราก็แต่งงานแบบ ทำอะไรด้วยกันมาถึงขนาดนี้แล้วอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจว่าหลายๆท่านก็ห่วง ก็ห่วงแล้วก็ เป็นห่วงเนาะ
ใช
แต่
่
คือเป็นห่วงก็ขอบคุณในส่วนที่เป็นห่วงแต่ว่าบางอย่างมันก็รู้สึกสะกิด
<chuckles> จริงจริงๆบางครั้งเราอยากจะบอกว่าการที่เราได้โพสต์อะไรออกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องซีเรียสดราม่ามันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือครอบครัวเราเสียอย่างเดียว
ค่ะ
แอนเขาจะเป็นคนชอบโพสต์ story ที่อ่านแล้วมันรู้สึก
อื
จะอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นเออ
มใช่ แล้วคือบางทีอะคือแฟนคลับเราเนี่ยเขาจะเอาง่ายๆคือเขาอาจจะเป็นห่วงเออมันคือเราเองอะเราก็รู้สึกอึดอัดและลำบากใจที่เราเองก็กลายเป็นคนที่เฮ้ยจะทำอะไรจะโพสต์อะไรก็ไม่กล้าโพสต์มันกลายเป็นว่าเราเป็นไม่เป็นตัวของตัวเอง
โฟกัสเรื่องเดียว
อ่า
ซึ่งมันก็ ทำใจลำบากแล้วยิ่งแบบเวลามามี inbox มาหาพี่บอย inbox มาหาแอนอย่างเงี้ยเราเองก็ คือมันไม่ใช่เรื่อง เกี่ยวกับความรักอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็แค่อยากได้กำลังใจหรือว่าแค่อยากจะโพสต์อะไรไปตามสไตล์ของเราเองจริงๆก็เลยอยากฝากให้
ค่ะ
อ่า พี่ๆแม่ๆทุกๆคนอย่าคิดมากอย่าคิดมากค่ะ
เราเหนื่อยไหมครับเพราะเราทำงานมาหนักเราต้องมาเจอเรื่องนี้บ่อย
<chuckles>
โอ้ช่วงนี้แบบหนักทุกอย่างเลยมันเหมือ่นมันเข้ามาทุกด้านงานคอนเสิร์ตก็
เออใช ค่ะ
มีแล้วก็งานวงก็กำลังซ้อมกำลังอยู่ในช่วงที่ใช้จ่ายงานโรงแรมก็กำลังเร่งแล้วมันต้องใช้จ่ายแบบคือ
อืม อืม
มันก้อนสุดท้ายคือมันต้องเยอะแล้วทีเนี้ยเราต้องเดินทางเราไม่ได้อยู่ที่หน้างานแต่เราต้องจ่ายต้องทำจ่ายแล้วต้องดูใช้เวลาในการดูรายละเอียดคือสมองให้ทำงานตลอดเวลาเลยมันก็เลยแบบ คือบางทีมีอะไรนิดหน่อยมัน ขึ้นมาเลยอะไรประมาณเนี้ย
เอาง่ายๆก็คืองานยุ่งแหละค่ะงานยุ่งงานเราเยอะอะไรเงี้ยหลายๆอย่างทั้งรับผิดชอบหน้าที่ของลูกน้องด้วยบริหารจัดการทุกๆอย่าง
ครับ
ค่ะ
เราก็ ค่อนข้างที่จะหนักค่ะในช่วงนี้ทีนี้พอมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้ ไม่ไหวบ้างเนาะมันเป็น
อืม
ค่ะ
ธรรมชาติเพราะว่าเราเองเราก็ขาดความเป็นตัวเองแล้วอ่ะคือเราโพสอะไรไปคนก็ตีเข้าไปเรื่องนั้นอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ เราท้อไหมเราเคยไปแบบแอบร้องไห้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยนะแอนถ้าแอนมีอะไรคือแอนจะร้องไห้เป็นหลักแหละแต่ว่าไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยแม้กระทั่งพี่บอยอยู่กับแอนก็จะไม่ได้รู้ว่าเราแบบแอบร้องไห้อะไรคือเราอยู่ด้วยกันเราต้องมีเติมพลังบวกให้กันอย่างเดียวแล้วก็ช่วยกันทำงาน
ค่ะ
อืม
ให้มันผ่านไปอะไรเงี้ย ในส่วนของเรื่องพี่บอยที่พี่บอยโพสต์หลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่ปกป้องพี่บอยทำไมไม่คือจริงๆเราคุยกันแล้วแล้วเรารู้เรื่องกันแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเราเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราอยู่ข้างกันเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไรแต่เขาอ่ะอยากจัดการในส่วนตรงนี้มากกว่าเขาเลยโพสต์ออกไปอะไรเงี้ยก็มี inbox มาว่าแอนว่าทำไมไม่ให้กำลังใจพี่บอยเลย
อ่า
อ้าวหนูก็อ้าวไปแย่ไป
เออ อ่า
ก็อยู่ด้วยกันอยู่
อีก คือ
เออ
แล้ว
เราอยู่ด้วยกันเราคือถ้าแอนพูดต่อมันก็ยาวเฉยๆก็
เรา
ค่ะ
เลยโอเคตัดสั้นแค่นั้นพอ
คือเราทำอะไรเราก็โดนดราม่าไปหมด
ใช่
อืม
เลยจอย
เออ
ค่ะ
ตั้งรับกับมันอะไรประมาณไหนพี่บอยพี่แอนเวลามันเกิดเรื่องอะไรพวก
เออ
ไม่บางคือเราก็คุยกันตลอดแหละบางครั้งเราอย่าไปมองนะอันไหนที่มันเป็นลบเพราะว่างานเราก็หนักอยู่แล้วเราปล่อยผ่านไปดีกว่าอะไรประมาณนี้
เนี้ยครับ เออ เออ
ครับ
มันส่งผลกับความเครียดอะไรของครอบครัวเราเดี๋ยวมันจะต้องมี plan เรื่องแบบมีน้องอะไรอย่างนี้เนาะมันมาเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่แอน
จริงจริงจริงๆอะมันส่งผลไหมก็น้อยน้อยที่จะส่งผลหากันแต่ว่าเราอะเวลาที่เรามีเรื่องแบบเนี้ยเราเชื่อเลยว่าคนรอบข้างที่เขารักเราเขาก็ไม่สบายใจไปด้วยแม้กระทั่งแฟนคลับเราที่เขาเห็นแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สบายใจกับเราเราก็เป็นห่วงเขาเป็นห่วงความรู้สึกของเขาว่าเขาจะคิดแทนเรายังไงอะไรเงี้ยสำหรับเราเองอะเราคุยกันทุกวันอยู่แล้วว่าเราต้องให้กำลังใจกันนะเรามีเป้าหมายเดียวกันเรามองไปถึงอนาคตไกลเท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือซึ่งเราจะมาแคร์แค่ดราม่าแค่นี้ก็ไม่ได้
ครับ อืม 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 เออ อืม
แล้วพี่จี้จะฟ้องไหมคะแล้วพี่จี้จะฟ้องเขาไหมกับบางคอมเมนต์กับบางคอมเมนต์
ที่จะฟ้องหรืออะไรไหมครับ เออถ้ามันแบบ
ไม่หรอกค่ะ
โอ้ยเวลาทำงานก็มัน
ใช
เนาะพี่
ใช่ครับเดี๋ยวมันก็จะยุ่งเฉยๆ
่
เออแต่ถ้ามันหนักขึ้นหนักขึ้นมันทำลายของชีวิตเราหรืออะไรเรามากมากขึ้นอย่างเงี้ยเรามีคิดไหมว่าจะต้อง
ครับ
plan เออจะต้องจัดการสักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันครับก็อาจจะ
บางทีมันเยอะเกินไปเออ
ถ้ามันหนักขึ้นกว่านี้นะฮะที่มันอาจจะสร้างความเสียหายให้กับเราแต่ว่าผมก็เชื่อว่าคงไม่มีแล้วแหละครับ
เออ เออ
ค่ะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากจะฝากถึงคนที่คอมเมนต์หน่อยค่ะ
ฝาก
อื
ซอฟ
<chuckles>
ม
ต์ๆหน่อย
จริงๆหนูเชื่อว่าเขาติดตามชีวิตเราอยู่แล้วอะ
ค่ะแฟนคลับ
อ่า ใช่แต่ว่า ก็ จริงๆบางทีนะก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาพยายามจี้จุดบางทีทำให้เราได้มีโอกาสมาอธิบายอะไรหลายอย่าง ให้กับทุกๆคนได้รับฟังว่าเอ้ยเราก็มีความรู้สึกแล้วเราเองก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่เราเองก็มีชีวิต เหมือนคนทั่วไป
อืม
ชีวิตเรื่องราวของเราเองก็ มันก็ธรรมดาเหมือนกับทุกคนเลยค่ะแต่แค่เราอยู่ตรงกลางอยู่ ตรงที่สว่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่อยากให้ทุกคนมาซีเรียสหรือว่าคิดแทนแอนพูดแบบนี้ตลอดเลย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันก็คือชีวิตจริง
<laughs> ใช่
ชีวิตจริงที่เราแสดงออกทุกๆอย่างมันก็คือเรื่องจริงทั้งหมด
อืม
ก็แฟนคลับ ก็ต้องขอบพระคุณที่เป็นห่วงแต่ว่าอยากให้ทุกท่านแบบมองว่าเราก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเหมือนครอบครัวอื่นๆก็มีแบบต้องแล้วโดยเฉพาะเราที่ต้องทำงาน นะครับเราก็ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปเลยบางอย่างบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เล่าไม่ได้เสนอทั้งหมดเพราะมันเวลาส่วนหนึ่งอะ24ชั่วโมงอะไปกับงานไปกับการทำงานนี้เกินครึ่งแล้ว
ใช่
ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพักผ่อน
อืม
นะครับ ภาพที่ทุกคนเห็นบางครั้งมันอาจจะเป็นช็อตเล็กๆน้อยๆอะอย่าเพิ่งพยายามคิดมากอย่าพยายามคิดมาก
เออ
ครับก็มองว่าให้มันเป็นแบบเหมือนกับธรรมชาติของคนทั่วไปครับผม
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคคร
ครับขอบพ
ั
ขอบคุณ
ระคุณ
บขอบคุณ
ค่ะ
ครับ